สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันเนี้ยเรามาอยู่ในแมป กระโดดกันนะครับ ซึ่งเราจะพาไปดู backroom ถามว่าแบบนี้มีไหมมี ก็จะมีไอ้สีดำๆตรงนั้น แล้วก็มีพระจันทร์ แล้วก็มีไอ้ตรงนั้นด้วย ซึ่งสีดำๆตรงนั้นทุกคนก็น่าจะรู้ว่าไปได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้กุญแจ แต่มันมี backroom อยู่ ซึ่ง backroom ผมเผลอไปเจอ เดี๋ยวเราพาไปดูกัน อย่างแรกให้เตตามสายไฟนะ แต่ผมไม่ได้ตามสายไฟเพราะผมรู้ทางแล้ว แล้วอย่างที่สองก็ อุ้ยเหี้ย ผมตัดภาพตอนที่เราได้กุญแจกันเลยนะครับ ชื่อแมปเนี่ยผมไม่รู้นะว่าแมปมันชื่ออะไร แต่มันจะอารมณ์ประมาณแบบ ทุกๆวิเราจะกระโดดเร็ว เราจะกระโดดสูงขึ้นอ่ะ ตอนนี้ผมมีความสูง การกระโดดอยู่ที่ 438 โอเค บอกแค่นั้นแหละ ลืมบอก ซึ่งเราก็ลืมบอกเลย ไอ้ตรงนั้นมันไม่ได้ให้เพิ่มอะไรดวงจันทร์ก็ด้วย แต่ตรงเนี้ยที่เรากระโดดไปถึงนะ เราจะได้1การเกิดใหม่ ถ้าเราไปตรงนั้นจะได้2การเกิดใหม่ แต่ถ้าเราเอาชนะตรงนี้ได้จะได้4การเกิดใหม่ หลังจากที่เราเล่นปลากลัว ไม่ใช่ปลากลัวมันเป็นการผ่านเลเซอร์เสร็จนะ ให้ทุกคนมาตรงนี้ โอ้ย นี่มามุมนี้ มามุมนี้ นี่ทุกคนเห็นอะไรไหมสีเขียวๆบางๆอ่ะ ใช่ ตรงนั้นคือทางไป backroom เนี่ยทางไป backroom นี่ให้ทุกคนมาทางนี้ นี่ ผมมีกุญแจอยู่ เมื่อกี้บอกกุญแจบวกล็อกเท่ากับ กุญแจบวกล็อก อะไร ตอนนี้ผมติดบั๊กแล้ว ผมติดบั๊ก กุญแจบวกล็อก อ๋อ มันจะเชิญเราไปตรงนั้นน่ะ ทุกคนเห็นไหมนั่นน่ะ ตรงนั้นน่ะ <laughs> แต่พอดีผมบั๊ก ผมไม่สามารถเข้าได้ โอ้โห ตุยเย่ก่อนวะ โอ้ และนั่นก็คือทั้งหมดในการกระโดด เดี๋ยวผมจะ AFK ครบ1,000 ก่อนดีกว่า แล้วผมจะก่อน ผมจะโดดไปถึงตรงนั้น แล้วผมก็จะปิดคลิปนี้ ก่อนคือแบบผมก็มีเรื่องจะพูดมากมายถึงดวงจันทร์ เคยเห็นนั่นไหม สำหรับใครที่มันโง่เง่าตุ่น ก็จะ <laughs> แบบจะ AFK เลยอ่ะแบบไม่ไปผ่านด่านก่อนอ่ะ กว่าจะถึงแบบอะไรแบบนำประมาณนั้นอ่ะ ซึ่งการนำแบบนั้นจะทำให้มันเป็นเหมือนผมแบบเนี้ย ผมแนะนำเลย ชนะให้ได้3 ครั้ง แล้วมาตัวนี้อันที่ดีไปเล่นตรงนั้นก่อน ก็จะยาวกว่าตรงนั้นนิดหน่อย ตรงนู้นอ่ะ ซึ่งเวลาเราซื้อของอะไรมันจะไม่ลดด้วย ตอนแรกผมเล่นตรงเนี้ยได้ประมาณ2อ่ะแล้วผมไปเล่นอันนั้นอีก ผมก็ได้2ไม่ ผมเล่นได้อันนี้1อันนั้น2 2 5เนาะผมไปเล่นอันนั้นอีกก็เป็น9นี่พอเราถือได้อันนี้ปุ๊บมันจะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้น ถ้าเราจะกระโดด ก็ถึงได้อย่างง่ายๆอ่ะ อันนี้บวกที่ผมมีเยอะด้วยผมแนะนำ750บวกไอ้นี่ ถึงแน่นอน ผมปลดล็อก achievement แล้ว ตรงนั้นก็ด้วย ตรงแบ็กรูมยัง ทุกคนก็อย่าลืมไปทำตามด้วยนะครับ850ไม่ ตัวเย่เลย ซื้อพรีเมียม คุณก็จะได้บวก2การกระโดด ถ้าถามว่าซื้อบวก2การกระโดดมันทำอะไรได้ ก็อย่างที่บอกไปเลย ตรงนี้มันจะบวก2ตรงการกระโดดตัดไปตอนนั้นเลย850บวกการเหยียบของคนที่ผมเหยียบกับคนอื่น ของคนอื่นด้วยก็อาจจะถึง แต่มันไม่มีหัวให้ผมเหยียบไงนี่ไง ต้องเหยียบหลายๆครั้งหน่อยเอาล่วงลงแล้วล่วงลงแล้ว เอา วะ ทะลุเฉย เอาปกติมันมีบาเรีย น้ำไม่สามารถทะลุได้ งั้นตัดไปตอนได้ โอเค มา ปกติมันต้องใช้ 2,500 ใช่ ใช้แค่ 960ก็พอ บางคนใช้ 850 แล้วก็ใช้ แล้วเวลาคนอื่นมาแบบเนี้ย เขาก็จะร่วง เขาก็โดด เขาก็ไปเหยียบหัวคนได้ เขาก็โดด นี่ได้ 4 9 แล้วก็ 10 11 12 13 อันนี้ผมก็ผ่าน ลืมไป มันจะหมด นี่ ผมก็ได้ 50 แล้วผมก็ปลดล็อกอันสุดท้ายได้แล้ว นี่ บายบาย